จักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งอายุ 400,000 ปีเข้าครอบครอง Huo Yuhao และเอาชนะราชาวิญญาณเย่หวูชิงระดับที่ 58 ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวในเวลานั้นเสี่ยวหงเฉินรู้สึกหวาดกลัวมากในการแข่งขันการต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณนี้สถาบันสื่อไหลเคอร์เอาชนะคู่ต่อสู้ทีละคนโดยมีเพียง7คนจากกองหนุนเท่านั้นทีมในบรรดาคู่ต่อสู้ของพวกเขายังมีราชาวิญญาณที่แข็งแกร่งอีกด้วยในหมู่พวกเขาสถาบันสื่อไหลเคอร์มีการต่อสู้ที่โหดร้ายที่สุดในบรรดา7คนมีเพียงหวังตงเท่านั้นที่ยืนการและเดินออกจากวงแหวนการแข่งขันนัดนี้เป็นการต่อสู้กับสถาบันเจิ้งเทียนในการต่อสู้ครั้งนี้สวีซานซือได้รับบาดเจ็บสาหัสแหล่งที่มาของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเซียวเซียวได้รับบาดเจ็บและแตกออกเป็นเสี่ยงๆ Huo Yuhao และหวังตงใช้ไพ่ตายทั้งหมดหวังตงยังเปิดใช้งานจิตวิญญาณการต่อสู้ขอนห้าวเทียนเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขา3ในสมาชิกในทีม7คนที่ส่งมาจากสถาบันเจิ้งเทียนคือราชาวิญญาณในระดับวงแหวนที่5 4คนเป็นราชาวิญญาณทีมสำรองของสถาบันสื่อไหลเคอร์แทบจะไม่มีโอกาสชนะด้วยซ้ำผู้เล่นตัวจริงที่ทรงพลังเช่นปรมาจารย์วิญญาณวงแหวนที่4เดิมทีอาจารย์โจอี้พร้อมที่จะยอมรับกับความพ่ายแพ้แต่ถูกทุกคนปฏิเสธเป้ยเป้ยผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา7คนนั้นอยู่ที่ระดับวงแหวนที่4เท่านั้น Huo Yuhao และเซียวเซียวเป็นปรมาจารย์วิญญาณ2วงแหวน2คนไม่มีแม้แต่ราชาวิญญาณ5วงแหวนหยางเสาเจ๋อหลังจากทราบข่าวก็เข้าพบกับราชทินานามพรหมยุทธเทพมังกรมู่เอินทันทีโดยหวังว่าสถาบันการศึกษาจะส่งคนไปสนับสนุนการเตรียมการของเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์อย่างไรก็ตามทีมถูกปฏิเสธโดยมู่เอินเขาบอกว่าเกมนี้มีไว้สำหรับประสบการณ์ของพวกเขาจะชนะหรือแพ้ไม่สำคัญหากพวกเขาส่งคนมาสนับสนุนพวกเขาจะไม่สามารถแสดงศักยภาพสูงสุดของตนเองได้เขามองโลกในแง่ดีมากเกี่ยวกับคนทั้ง7คนนี้และอนาคตของสถาบันสื่อไหลเคอร์ก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาเขาเชื่อว่าในอีกไม่กี่ทศวรรษคนที่นั่งอยู่ในศาลาเทพสมุทรก็จะเป็นเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์รุ่นใหม่ในเกมนี้เล่นแบบ 2-2-3 คือเล่น3รอบ2ครั้งแรกแต่ละฝ่ายส่งผู้เล่น2คนและล่าสุดทั้ง2ฝ่ายส่งผู้เล่นคนละ3คนใน2เกมแรกสถาบันสื่อไหลเคอร์และสถาบันเจิ้งเทียนชนะคนละเกมครั้งล่าสุดเป็นกุญแจสำคัญคราวนี้สถาบันสื่อไหลเคอร์ส่ง Huo Yuhao หวังตงและเป้ยเป้ยลงต่อสู้คู่ต่อสู้ของพวกเขาหลังจากการต่อสู้เริ่มต้นระหว่างปรมาจารย์วิญญาณ4วงแหวนระดับที่46และราชาวิญญาณระดับ58เย่หวูชิงเป้ยเป้ยถูกควบคุมโดยปรมาจารย์วิญญาณจากอีกด้านหนึ่งเนื่องจากการใช้พลังมากเกินไปเขาจึงหมดสติ Huo Yuhao และหวังตงใช้ทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ถนนทองคำและถนนทองคำแช่แข็งจิตวิญญาณการต่อสู้ของเย่หวูชิงแต่สิ่งนั้นยากมากที่จะเอาชนะเย่หวูชิงท้ายที่สุดเขามีความแข็งแกร่งที่ทรงพลังถึงระดับที่ 58 ในเวลานี้ Huo Yuhao ได้เรียกจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งโดยตรงเพื่อครอบครอง Huo Yuhao กลิ่นอายของสัตว์วิญญาณอายุ 400,000 ปีของ Huo Yuhao แผ่ออกไปทันทีเย่หวูชิงรู้สึกหวาดกลัวในความเห็นของจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งราชาวิญญาณตัวน้อยนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่ามดหลังจากที่จักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งเข้าครอบครอง Huo Yuhao พลังวิญญาณของเย่หวูชิงก็ถูกแช่แข็งโดยจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งเมื่อเขาเห็น Huo Yuhao ทันใดนั้นก็มีพลังจำนวนมากแผ่ออกมาเย่หวูชิงไม่กล้าที่จะประมาทวงแหวนวิญญาณทั้งหมดใต้เท้าของเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในเวลานี้จักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งเปิดใช้งานทักษะกระดูกวิญญาณอายุ 400,000 ปีด้วยความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งและข้อกำจัดใบไม้ที่โหดเหี้ยมออกไปด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว Huo Yuhao ก็ตกอยู่ในอาการโคม่าเนื่องจากเขาใช้พลังงานมากเกินไปทุกคนในปัจจุบันต่างประหลาดใจเมื่อเห็นฉากนี้ Huo Yuhao ซึ่งอยู่ในระดับที่ 28 ได้ข้ามผ่านเสี่ยวหงเฉินไปแล้วซึ่งเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาที่ระดับ 30 และถือว่า Huo Yuhao เป็นคู่ต่อสู้ของเขาเสี่ยวหงเฉินรู้สึกหวาดกลัวมากในใจขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ